แฟชั่นคือทั้งหมดเลย
อืมอืม
ที่ใช้ express ตัวเองออกไป you ขายกางเกงให้กับคนที่เขามีกางเกงอยู่แบบ56ตัว แล้ว you ทำยังไงให้ you กลายเป็นคนที่57เอาจริงๆพอแบบเหมือนกับว่าพอมาเจออะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราค้นพบอะ คือมันไม่ได้มีแค่ขาวแค่ดำจริงๆเรามองว่าแบบผู้หญิงผิวขาว
อืมอืมอืม
เราขาวเราสวยอะไรเงี้ยเราผมยาวแล้วเราสวยจริงๆแล้วคือแบบเฮ้ยใช่เว้ยมันคือแค่ใครเป็นคนมองเท่านั้นเองสุดท้ายแล้วมันจริงๆมันสร้าง
อืมด้วย
self-esteem ให้กับตัวเองนะว่าจริงๆไม่จะขาวจะดำอ่ะมันก็มีใครสักคนน่ะที่มองว่าเราโอเคซึ่ง จริงๆเราไม่ได้ต้องการแบบเหมือน approve จากใครด้วยซ้ำอะแค่ตัวเราเองก็พอค่ะ
การไปเรียนที่ Marangoni เนี่ย ค่าเรียนแพงหรือว่าค่าสังคมแพง อันไหนแพงกว่ากัน
แพงทั้งคู่
สมมุติได้ทุนไปอย่างเงี้ยเราเลือกที่จะอยู่แบบ low budget ได้ไหม
Marangoni อ่ะค่าสังคมแพง แต่คำว่าแพงอ่ะมันไม่ใช่หมายความว่าแบบเฮ้ยอยู่ต้องพยายามแบบวิ่งไล่ล่าตามเขานะอันนี้ไม่เห็นด้วยมันไม่ใช่ว่าแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยเขาไปแบบบาร์ที่เสียเงินกันคนละแบบ20
อืม อ่ะ
ยูแล้วแบบอยู่จะต้องไปกับเขาตลอดอะไรเงี้ยจริงๆมันมี way ของมันก็ต้องยอมรับว่าการที่เราไปเจอคนใหม่อ่ะ
อืม
เราจะสนิทกับเขาได้ต้องไปกินข้าวกับเขานึกออกปะมันต้องมีเตรียมเงินส่วนนั้นไว้ส่วนหนึ่งแต่พอสุดท้ายแล้วอ่ะอย่างพี่ไม่ได้เป็นคนที่แบบ มีเงินเยอะที่สามารถแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยเขาไปร้านมิชลินสตาร์ไปกันไม่ไปเพราะว่าแบบก็พูดกับเขาไปตรงๆไม่มีเงิน
อ่า
แล้วก็มากินข้าวบ้านไหน
อ่าอ่า เหมือนเราก็เคยคุยกันตั้งแต่แรกแรกที่เจอนะว่าแบบเอ้ยพี่ถ้าเราเจอในสังคมการทำงานอ่ะเราอาจจะไม่สนิทกันขนาดนี้ก็ได้นะ
อ่าฮะ ใช่เอาจริงๆนี่ว่าโชคดีนะพอแบบเหมือนกับว่าการที่ไปเรียนอะแล้วพอถ้าเรารู้จักกันในฐานะนักเรียนอะ
อืม
มันมี boundary อะไรน้อยกว่าการรู้จักกันในฐานะที่แบบเราทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ กลับมาต่อเรื่องของ
อ่าฮะ
เรื่องที่เรียนดีกว่าพี่ต้อง
โอเค
มันยากไหมพี่ต้องในการเรียน luxurymanagement
luxurymanagement เหรอ จริงๆ หลักๆ เลย ถ้าเกิดเป็นแบบเหมือนกับเนื้อหาของ Marangoni นะ จะเรียน business planning ต้องรู้ พอจบมาต้องทำได้ สอง อ่านตัว report ของบัญชี จะอ่านเป็น
อืม อืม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 
สามการทำแผนการตลาดก็คือสามอย่างนี้ ซึ่งมันก็จะมีเป็นวิชาเลือกอื่นๆ
อืม
ที่แบบประมาณว่าเรื่องเกี่ยวกับวิชาในเรื่องการแบรนด์การทำ branding การศึกษาเรื่องการทำBM อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน
อืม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 
ย่อยที่แบบเหมือนกับว่าก็เราก็จะได้ skill เหล่านั้นมาด้วย แต่ว่าถ้าหลักๆเลย ถ้าสมมติว่าคนที่มองหาว่าเรากำลังไปเรียน luxurymanagement เนี่ยแล้วได้อะไรมา ก็คือนี่แหละ business plan marketing แล้วก็
อืม
การอ่าน ตัว account report
อ๋อแล้วมันต่างกับ marketing ยังไงพี่
ถ้าพูดถึง luxury management ใช่ไหมคือไอ้อย่าง marketing ธรรมดาอย่างเงี้ยที่ไม่ได้มีการ scope ว่าเราทำ marketing เพื่อช่วยทำสำหรับแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยเอาจริง marketing ถ้าเกิดพูดถึงแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ หลักการที่เก่าแบบเก่าแก่ที่สุดเนี่ยคือ 4P ซึ่งตอนนี้จริงๆเขาไม่ค่อยใช้แล้วล่ะเพราะจริงๆมันมี dimension มากกว่านั้นแต่สมมติว่า 4P อย่างเงี้ยเราเรียนรู้การทำแบบเหมือนกับว่าการเลือกพื้นที่การเลือก product การเลือกราคาการเลือกการโปรโมทให้มันถูกต้องและสอดคล้องไปกันมากที่สุดถูกไหมโดยที่ไม่จำกัดว่าเป็นแบรนด์อะไรเพราะถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้เรียนไอ้luxury management อะไรเงี้ยเราก็คือเรียน case study อ่ะของตั้งแต่โค้กอ่ะไปจนถึง case study ของแบบ Nautilus อะ นึกออกไหม
อืม
แล้วก็มีแทรกด้วย
ก็คือ
Chanel ด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นของ luxury management Fashion and luxury management อันแน่นอนมันก็คือ scope เข้ามาที่แบบมันแคบขึ้น ว่าไอ้ตัว case study ต่างๆที่เราเรียนน่ะมันคือเป็นแบรนด์มันคือเป็นแบรนด์ที่อยู่ใน scope เหล่านี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเทคนิคในการเรียนอย่างหนึ่ง ที่ในอย่างหนึ่งที่เราได้เรียนรู้มา ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่พี่ชอบมาก คนอาจารย์ที่เป็นคนพูดคืออาจารย์ที่เคยเป็น Head Marketing ของFerragamo
อืม
แล้วมาเป็น อาจารย์หลักที่เป็นเหมือนอาจารย์ที่เป็นคนดูthesis นี้ด้วยอะไรเงี้ยก็บอกว่าสำหรับ Luxury หรือแฟชั่นน่ะ you ขายกางเกงถูกไหมแต่ you ไม่ได้ขายกางเกงให้กับคนที่ใส่เสื้อแล้วก็ใส่กางเกงในอ่ะแล้วเดินออกมานอกบ้านแล้วรู้สึกว่าต้องการกางเกงหนึ่งตัว
อืม
you ขายกางเกงให้กับคนที่เขามีกางเกงอยู่แบบ56ตัว แล้ว you ทำยังไงให้ you กลายเป็นคนที่57มันคือเป็น core หลักของการทำแฟชั่น แล้วก็แบบ luxury management คือ you ขายของให้กับคนที่เขาแบบหนึ่งspending power เขาสูงมากเขาเพราะฉะนั้นแปลว่ามันตามมาด้วย
อืม
you มีแบรนด์ที่เป็น competitor เยอะ กว่า เพราะว่าเขาสามารถซื้อได้ตั้งแต่Uniqlo ไปจนถึงแบบ Balmain อะนึกออกไหมแล้วทำไมเขาถึงเลือก
อืม
เพราะฉะนั้นจากการจัดการหลักๆ ของการทำ brand management น่ะเราไม่ได้ขาย product เราขาย passion อันนี้คือแฟชั่นและ luxury brand management you create passion ยังไง ให้แบรนด์ you ได้เป็นตัวเลือกของคนคนนั้นจะว่ายังไงเดียวพอพูดถึงแบบมันธุรกิจแฟชั่นน่ะ อย่างแรกเลย เราไม่ได้พูดถึงแค่คำว่าแฟชั่นอย่างเดียว การดีไซน์คือ art ถ้า you พูดถึงว่าเออแฟชั่น ธุรกิจแฟชั่นสุดท้ายมันคือธุรกิจนึกออกปะ
อ่า ชื่อมันก็ตรงอยู่แล้วอะเนาะ
เพราะฉะนั้น การที่มีเรื่องเกี่ยวกับมัน business plan เข้ามาอย่างเงี้ย มันคือ business มันเข้ามามีส่วนในตอนที่เราเรียกมันว่าเป็นธุรกิจแฟชั่น เมื่อเราทำธุรกิจแฟชั่นท้ายแล้ว
อืม
สิ่งที่ you ต้องการคือ you ต้องการให้ธุรกิจไปรอดคำว่าธุรกิจไปรอดอ่ะคือการที่ you ขายได้ ซึ่งคำว่าขายได้มันมีปัจจัยมากกว่าการที่ you สามารถทำดีไซน์ที่สวยออกมา ดีไซน์ที่สวยออกมาอันนั้นน่ะ ราคาที่ตั้งมันไปด้วยกันกับดีไซน์ไหม you ทำออกมามันตรงกับคนที่ you คิดไว้ว่า you จะขายได้หรือเปล่า you มีตลาดอยู่ตรงนั้นไหม ซึ่งอันนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้ business plan หรือ marketing plan หรืออะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในส่วนนี้มันเข้ามาทำให้ธุรกิจมันสามารถดำเนินไปได้ จริงๆสำหรับพี่อะแต่ฉันก็ไม่ใช่ดีไซเนอร์ไงแต่สำหรับพี่อะพี่อยากให้มองว่า จริงๆมันคือวงจรหนึ่งนะ ที่พี่คิดว่ามันน่าเสียดาย
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าแบบ อันนี้พูดในแง่ของคนที่เป็นแบบเป็น marketing เป็น brand manager เนี่ยมันเป็นที่น่าเสียดายที่พี่เห็นแบบเหมือนดีไซเนอร์ที่เก่งๆ
อืมอืม
หลาย ๆ คนอย่างเงี้ย ไม่สามารถที่
อ่าใช่
business ได้ ซึ่ง
อืมอืมอืม
จริงการที่ you ทำแบรนด์อะ มันไม่ได้แล้วแบบเหมือนสมมติว่าถ้ามันขายไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพราะว่า you ทำของไม่สวยเว้ยเหมือนเมื่อกี้ที่พี่พูดอย่างเงี้ยว่าหลักของแฟชั่นและ luxury ที่เรียนมา คือ you ทำให้เขาซื้อกางเกงตัวที่56 57ได้ยังไง มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ทำไมเราถึงยังต้องมาคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ you เป็นดีไซเนอร์อะ you ก็อยากทำมาหากินในด้วยสิ่งที่ you รักถูกปะซึ่งการทำมาหากินด้วยสิ่งที่รักนั้นแปลว่าคุณต้องได้กลับมามากกว่าแค่คำชื่นชม
อืม ซึ่งอันนี้ดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่อยากที่จะทำธุรกิจแฟชั่นเนาะจริงๆเราเห็นเคสตัวอย่างหลายไม่ใช่แค่ดีไซเนอร์ local จริงๆเราเห็นคนที่ดีไซเนอร์เก่งๆระดับโลก
ก็ต้องเจอปัญหานี
เจอ้ปัญหาแบบนี้เหมือนกัน
เพราะว่าแบบ เราพูดถึงเรื่องนี้เราจะรู้สึกถึงแบบเอ้ยเราพูดถึงแบบธุรกิจขนาดเล็กหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเลยนะ
อืม
แบบแฟชั่น couture house อย่างแบบ Chanel อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขามีดีไซเนอร์นำก็จริง
อ่า
แต่การทำในหนึ่งคอลเลกชันน่ะ มันในการสร้างคอลเลกชันน่ะ มันมากกว่าการที่ว่า เฮ้ย เอ๊ะ หน้าหนาวนี้ you อยากจะใส่โค้ทอยากจะออกแบบโค้ทแบบไหนดี จริง ๆ มันไม่ได้มาจากส่วนนั้นนะ มันมาจากส่วนอื่นเยอะมากที่เกิดจากการ analysis ว่าทำยังไงแบรนด์ถึงจะไปรอด
อืม
เพื่อที่จะออกมาเป็นแบบอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็น brand book หรอกอาจจะเรียกว่าเป็นแบบมันเป็น direction ประมาณหนึ่งอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเราอยากจะทำไปในโทนไหนมากกว่ากัน และแต่เราก็คือมีส่วนนั้นให้สุดท้ายแล้วการที่มันจะประสบความสำเร็จได้อะคือ Product ที่ถูกใจอะและมันก็ต้องใช้ความสามารถของดีไซเนอร์แหละ แต่ถามว่า ทั้งหมดเนี้ยก่อนที่มันจะออกมา มันก็มี Data ของมันก่อนที่
อืม
จะออกเป็น collection เลย สมัยก่อนอะ มันอาจจะ simple กว่านี้เว้ย you ทำ product ได้ดี you อะ manage cost ที่แบบเหมือนกับมันสามารถได้กำไรได้ และถ้าเกิดสมมตินะ ถ้าในประเทศไทยอย่างเงี้ย you เปิดสยามอะยังไง you ก็ขายได้ แต่สมัยเนี้ยมันไม่ใช่ มันคือมากกว่านั้นสิ่งที่ต้องรู้คือ สามารถที่จะวิเคราะห์แบบ customer behavior ได้ไหม สมมุติเนี่ยเราทำเสื้อเชิ้ตเรียบๆมา แล้วแบบมันสวยมาก เพราะว่าทุก element อย่างเงี้ยมันโดนมากอะกับราคาเนี้ยกับ cost เนี้ยทำออกมาถูกต้องมากเลยอย่างเงี้ย แต่อยู่กลับมาถามตัวเองก่อนว่า แล้วดีไซน์เนี้ย you สื่อสารไปหาคนที่เขาน่าจะใส่จริง ๆ ได้หรือเปล่า ในก้อนของคนที่อยากจะใส่จริง ๆ ก้อนนั้นอย่างเงี้ย มันมีกี่คนที่ afford สิ่งนี้ได้ และถึงแม้มึงจะมีหยิบมือหนึ่งที่ afford สิ่งนี้ได้ ไม่ใช่ว่าหยิบมือนั้นจะซื้อทั้งหมดนะ
ถ้าย้อนกลับไป EP แรกเลยที่ไลฟ์คุยกับพี่อ้อ พี่อ้อก็ย้ำในเรื่องของ Marketing พูดเหมือนกันว่า Marketing สำคัญมาก ย้ำย้ำย้ำอีกรอบนึงว่า Marketing สำคัญมากสำคัญอย่างนู้นสำคัญอย่างนี้ กลับไปตามดูเอา <laughs> อยากจะให้แนะนำคนที่กำลังอยากจะเปิดแบรนด์ หรือว่ากำลังจะทำแบรนด์ หรือว่ามีแบรนด์อยู่แล้วก็ตาม วิกฤตการณ์หลังโควิดอย่างเงี้ย แน่นอนว่าแต่ละแบรนด์มันต้องมีวิธีการในการรับมืออะพี่หรือเราจะกลับมาทบทวน คำว่า Marketing ง่ายๆ สั้นๆ ได้ยังไงบ้าง
เอาง่ายที่สุดเลย สมัยนี้ พี่ว่าต้องรู้ก่อนเราอยากขายใคร product เราตรงไหม ไม่ต้องคิดว่าเราจะขายคนจำนวนเยอะอะอันนี้รวมไปถึงในเรื่องของทั้ง product และการตลาดอะไรอย่างเงี้ยก็ให้มันอยู่ในก้อนที่อยู่ที่แบบเหมือนกับเป็นคนเฉพาะกลุ่มทางนั้นก่อน พี่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะทำได้ ถ้าพูดถึงง่ายสุดนะการทำแบรนด์เดี๋ยวนี้อย่าคิดว่าเราคือใคร ไม่มีใครอยากรู้หรอกว่าเราคือใครเว้ยประเด็นคือ
อันนี้ดี
เราให้อะไร มากกว่า เขาจะได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือคำถามแรกที่ถามตัวเองตอนที่จะทำแบรนด์
อืมอืม
มี ว่าสมัยก่อนน่ะ คนที่ทำแบรนด์จะเริ่มต้นมาจากว่าฉันอยากทำอะไรถูกปะ แล้วฉัน
อืม
แล้วก็พยายามที่จะเล่าเรื่องบอกคนอื่นว่า ฉันเป็นใคร ฉันเป็นคนนั้น ฉันเป็นคนนี้นะ you น่าจะชอบฉันอะไรเงี้ย ซึ่งพี่รู้สึกว่าสมัยนี้มันไม่ใช่แล้ว จริงๆมันมีแบรนด์แบบเหมือนกับว่ามีแบรนด์แบบได้หลากหลายเยอะมาก มันมีด้วยแบบเหมือนกับเอาจริงๆหลังเราพูดถึงแบบ mention ถึงโควิดอย่างเงี้ยโควิดอย่างหนึ่งที่มันสอนเราก็คือมันสอนว่าจริงๆโลกนี้มีแพลตฟอร์มออนไลน์ที่รองรับเราได้เยอะกว่าที่เราคาดเอาไว้ คนหนึ่งที่จะสร้างแบรนด์ง่ายๆเลยอยู่แบบเหมือนดูพวกแบบ marketplace ต่างๆที่อยู่ใน Facebook อย่างเงี้ย คนที่ไม่เคยทำธุรกิจแล้วก็ทำได้เลย เริ่มทำได้เลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการที่เราจะแบบมันอยู่ในโลกที่มันแบบแข่งขันกันขนาดเนี้ยในการเป็นแบรนด์อย่างหนึ่ง ซึ่งอันนี้พี่รวมไปถึงในการที่เป็นแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น KOL นะ ไม่มีใครต้องการไม่มีใครมีเวลามากพอที่จะรู้มาเรียนรู้ว่า you คือใครเว้ย เขาต้องการที่จะตามหาในสิ่งที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ you ต้องบอกเป็นสิ่งแรกก็คือ you ให้อะไรได้ พี่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่แบบช่วย scope สำหรับทั้งดีไซเนอร์เอง หรือว่าแบบ ใครใครก็ตามที่แบบเหมือนกำลังอยากจะทำแบบ branding ขึ้นมา
ก่อนที่พี่จะไป เรียนต่อที่ Marangoni จนถึงวันนี้ที่พี่กลับมาเนี่ยทัศนคติมุมมองแฟชั่นของพี่เปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมหรือว่าเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน
เหมือนกับว่าก่อนเราไปอ่ะเราเรียนรู้แฟชั่นตามธรรมชาติอ่ะเพราะฉะนั้นมันคือแบบแฟชั่นที่สำหรับพี่นะที่พี่รู้จักคือแฟชั่นคือการแต่งตัวมันขึ้นอยู่ aesthetic ของแต่ละคนการที่เรามี aesthetic แบบหนึ่งอ่ะก็จะทำให้เรามีความชอบในแบบนั้นแล้วเราก็จะบอกว่าแบบสิ่งนั้นสวยสิ่งนี้ไม่ใช่ฉันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแฟชั่นคือแบบเหมือนกับเป็นมวลรวมของทั้งหมดเนี้ยแต่ก็พูดถึงในแง่ของแบบเหมือนกับแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้นะ
อืม
เออไปอยู่อิตาลีเหมือนกับว่าได้ไปเรียนอันจริงๆรู้สึกว่าได้ไปเรียนรู้ที่มัน proper ขึ้นอย่างเงี้ยเออแฟชั่นคือไลฟ์สไตล์มากกว่าที่จะเป็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมขนาดนั้นแฟชั่นคือทั้งหมดเลย
อืมอืม
ที่ใช้ express ตัวเองออกไปแฟชั่นคือตั้งแต่เสื้อผ้าที่อยู่เลือกใช้วิธีการพูดที่อยู่ปูสีผมที่อยู่เป็น อาชีพการงานที่อยู่อาจจะเกี่ยวข้องด้วยซึ่งทั้งหมดเนี้ยเกี่ยวพันกันน่ะสำหรับเรื่องการสไตล์คิดว่าเปลี่ยนไปด้วยคือหมายยังก็สไตล์ก่อนหน้านี้ก็จะมองว่าแบบไม่ได้มี direction ว่าแบบเราจะไปทางนั้นทางนี้อะไรเงี้ยพอไปอยู่ที่จริงๆก็ถูกเพาะบ่มนิดนึงโดยอาจารย์แบรนด์ที่แบบใส่โลโก้มาเยอะเกินไปก็จะรู้สึกว่าโลโก้โลโก้โลโก้
อ๋อ
คนที่เป็นคนแฟชั่นคือคนที่ไม่พยายามจะแฟชั่นอันนี้คือสิ่งอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าได้ติดกลับมาแฟชั่นมันไม่ใช่การพยายามเว้ยมันก็คือเป็นแบบเป็นอยู่